สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายมือสุขุทุกคนครับผม เขยอีสานพากินครับพี่น้องครับ วันนี้พาพี่น้องมากินตำกุ้งสดครับผมเนี่ย อืมแล้วก็มีปูครับ ปูม้า ปูม้านึ่ง ของแม่บ้านกินกับแม่บ้านคือเก่าครับ อันนี้ปลาหมึก เขาเรียกปลาหมึกอะไรหมึกหอม
หมึกกล้วย
หมึกกล้วยเหรอ นี่ครับ ลวก กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ผักกับเฮาก็มีผักสลัดแล้วก็บักแตงครับนี่ครับ
<laughs>
มาแซ่บๆนำกันเลยครับก่อนสิแซ่บก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจเขยอีสานด้วยครับพี่น้องครับมาลุยเลยครับหิวข้าว
ไม่ไหวแล้ว
บ่ไหวแล้ว
อ่ะเล่าให้ฟังดีว่าวันนี้ทำอะไร
มื้อนี้
<laughs>
<coughs> โอ้
เหนื่อยมาก คือแบบไม่ได้อยู่ตั้งแต่เช้าเลยค่ะ สองคนไม่ได้หยุดเลย
ไปเฮ็ดงานเครื่องมือครับมื้อนี้ กลับมาตัดต้นไม้หมดมื้อคือกัน
ถึงกลางคืนเลย
ฮอดกลางคืนเลยแล้วก็มาเฮ็ดกับข้าวอีกเพิ่งได้กินนี่แหละครับผม
แล้วก็ซักผ้าอีก
สองทุ่มกว่ามื้อนี้กินข้าวแลง <coughs> บ่แม่นกินข้าวแลงหรอกข้าวเช้าข้าวเที่ยงแล้วก็ข้าวแลงนำสามคาบรวมกันในเนี่ยมื้อเดียวเลยครับมื้อนี้
แย่
มาครับพี่น้องครับ ก่อนสิกิน <laughs> จ่มให้พี่น้องฟังก่อน <laughs> ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
วันนี้ห่างหายไปทั้งวัน
งาน อืม
ลองน้ำจิ้มเจ้าใหม่นะคะ ไปแมคโครกัน อืม <laughs>
นั่นแหละ
บ่แซ่บ
อืมจำน้ำปลาร้าเขาเลย
ไม่อร่อยจริง ลอง
ปลาหมึกพี่น้อง อืมไป
ตัวเองใส่เปรี้ยวเกินไปปะ
ไม่นะ ใส่แค่สองซี่เอง
<laughs>
อืม
ไม่นะแต่ใส่สองซี่
อืม เต็มปากเต็มคำเลยพี่น้อง
หิวข้าว กั้นใจตัดต้นไม้กันค่ะ ไม่งั้นแบบมันก็คาราคาซังไปวันอาทิตย์หน้า เดี๋ยววันอาทิตย์อีกอาทิตย์หนึ่งเราก็ไม่มีเวลา
ไหนๆที่ได้ไปเฮ็ดงานแล้วครับเหนื่อยก็ให้มันเหนื่อยมื้อเดียวเลยล่ะครับลุยเลยอาทิตย์หน้าก็สิได้พักครับ
พอดีคุณลุงหน้าปากซอยท่านมาพอดี
ขออนุญาตใส่มือนำเด้อพี่น้อง ล้างสะอาดแล้วล่ะครับมันจั่งได้อรรถรสในการกินแซ่บครับพี่น้อง
เดี๋ยวไปใส่น้ำจิ้มใหม่ค่ะ ไม่อร่อย
อืม นี่พี่น้อง อื้อหือ กุ้งหวานแซ่บ แม่บ้าน
บอส
กินปูโซ่กันนะ
ตัวเองเอาเป็นตัว
บอกว่าข่อยสิกินอันนี้ก่อน
ซีฟู้ดเพียนเพียน กินกุ้งค่ะ ดูแล้วเราน่าจะเอาช่องมาโดนกัน ไม่ต้องทำอะ <laughs> ไม่ไม่ อยู่ช่องเดียวกันได้ไหม
ได้ดิ เอาบ่ล่ะ
ใช่ อ๋อขี้เกียจทำ
อืม ไปเบิ่งครับพี่น้องมีจักตัว อืมแซ่บ อืม
ฟินนะหนา <laughs> ซีฟู้ดหน่อย อืม อืม
อืม
ใส่เกลือเยอะ
โอ้
ซีฟู้ดร้านนั้นชิมไปแล้วเหรอ
อันไหน
ร้านหมูกระทะ ชิมยัง
เหลืออยู่หน่อยเมื่อ เหลือตัว
นะ
อืม
อืม เหมือนตัวเล็กๆนะคะแต่จริงๆแล้วตัวใหญ่ เนี่ย ตัวใหญ่นะคะ อืม
พี่น้อง
แล้วแล้วก็มาตายรัง เปลี่ยนซีฟู้ดค่ะ ไม่อร่อยจริง
ลองเนี้ย
สูงเกินไป ส่งให้ท่านผู้ชมดูถ้าสูงเลย เอ๊
อืม
ปูยั่วๆเลยค่ะ ตัวใหญ่มาก เอาตัวไหนอ่ะ อันนี้ของเขาไหม
อืม
โอ้ นี่ไข่หรืออะไรอ่ะ
ไข่
ใช่หรือ
อืม
เนี่ย
<coughs> ปูไข่พี่น้องปูไข่
ใช่เหรอ ไม่ใช่
ไม่ยังอ่ะ
ไม่ใช่ กินปูนึ่งนะคะ ไหนปูนึ่งค่ะ โอ้ย ฮะ เราจะจัดการน้องปูยังไง
ง่ายแกหัน
โอ้โอ้โอ้ เอากระดองมันอ่ะ
อืม
อ่ะ
มีขายแกเด้อเนี่ย เบิ่งเบิ่งแล้วเนี่ย
หิวอ่ะ หิวมากค่ะ น้ำจิ้มเราอร่อยกว่าใช่ไหม
อืม
อืม อือหือ เอาไงโอ้เต็มขาเลยค่ะ อือหือ
ขอขอตีจูน้ำเนี่ย
อือหือ sorry sorry
ฮะ ปากเด้อบัด
อือหือ
<coughs> กินโซ่นะแต่แซ่บบ่
อืมขาปู
จังไหน
ไม่รู้จะกินอะไรก่อนหิวจัด ไม่รู้จะจับอะไรก่อนแบบอยากกินไปหมดอยากกินไปในทีเดียวกันอ่ะอืม อืม
อืม แซ่บพี่น้อง
อืม อร่อยมาก
อันเนี้ยนะ
อืม
ผู้ใดตำอ่ะ
เนี่ย
เปิดร้านขายได้บ่
ครับค่ะ อืม
มีผู้กินบ่ล่ะ
เขาก็กิน
กินเองนะ
<laughs> กินเอง หิว อืม แบบชะอมไม่ว่าร้านไหน มีแต่ใบ หายอดไม่เจอเลย ใช่ปะ
สุดยอดความแซ่บ
อ่ะ จุง คนนี้เขาก็ชอบชะอมค่ะ แต่เขาวางมาก เดี๋ยวเอาปูไว้กินที่หลังดีกว่าโอ้ไม่ไหวละหิว กินลำบาก เอากุ้ง เอากุ้งใส่อ่ะ อ่ะ เอาปลาหมึกใส่ด้วยได้ไหม
เอาเดี๋ยว
อ่ะ ขยำดี อ่ะ อือฮึ อย่างคุณปูอ่ะ อ๋อคน คนค่ะ
อืม
เสียงมาเลย ใส่เส้นน้อยนะคะไม่ค่อยกินเส้นมะละกอกัน กินกินเส้นเยอะทีไรเหลือทุกทีก็เลยแบบต้องทำเล็กๆน้อยๆอืม
นี่แหละ
อ๋อ อ๋อ
อืม
ให้ลุงตัดต้นไม้ลุงไปทิ้งสี่รอบได้นะ เยอะมาก
อืม
ลุงแรงเยอะกว่าอบเชยอีกอะ <laughs> ไม่มีแรงตัดต้นไม้
ย่านตกก็พร้อมกัน
อืม ว้า ทำปูสุกปะเนี่ย
สุกเนี่ย
หรือ
เหมือนไม่สุกนะ
เหมือนไม่สุก
ทำไมมาล่ะ
อะไม่ทันแล้วค่ะหิวมาก
<laughs> มันตัวใหญ่มันแข็งอย่างนี้เนี่ย
อืมมันตัวใหญ่ เอาออกลำบากมากค่ะ ได้แล้ว
เออ โชว์แหน่โชว์แหน่
อืม
อืม
เนี่ย อ่ะ
เอา
จิ้ม บางคนเขาจะไม่กินฟองน้ำกันนะแต่แบบกูจ๋าชอบกินตั้งแต่เล็กอะมันจะแบบ นุ่ม
ไม่เป็นบางคนหลับไฟก็บ่กินหรอก
ๆอืม อืม ผักก่อน
โอ้
อืม หวานอร่อย
อืม พี่น้อง
เนื้อปู
ปูครับปูปูกินเลย อืม
แล้วนึ่งแห้งกว่านี้อ่ะ
เนื้อหลายครับ ปกติย่านเนื้อมันบ่มีเนาะ
<laughs>
อืมโจโจ้โจโจ้ อืม
ตอนแรกจะเอาหอยมา แต่ไม่อยากกิน ต้องหาอะไรคีบ อืม มีมันปูด้วย อืม
เนี่ย
อร่อย เนื้อเยอะมาก ว้าย
เยี่ยงล่ะ
จะโชว์เพื่อนๆหน่อย แบบเนื้อปู ต้องใส่ปลาร้า อืมแน่นๆแล้วก็ซีฟู้ด <laughs> อืม อร่อยมาก
ขออนุญาตกินน้ำจากบาทก่อนพี่น้อง
แล้วทำไมต้องใส่ผักชี
จะได้หอมๆไงดับคาว อืม
เวลาตำเส้นบ้านนี้ต้องเละๆค่ะ เพราะว่าปลาร้าจะได้เข้าเนื้อเนาะ พอปลาร้าเข้าเนื้อมะละกอแบบอื้อหือมันจะฉ่ำ เราไปกินตามร้านมันแบบมันเหมือนกับเนื้อมะละกอเป็นเส้นๆแข็งๆเนาะไม่อร่อย มันไม่ได้ฟิล ของเนื้อปลาร้า
อืม
อร่อยไหม
ครับ
ปูอร่อย เดี๋ยวจะกินมันปูรอแป๊บ มันปูต้องใส่ซีฟู้ดเข้าไปข้างใน ดีนะน้ำจิ้มยังอยู่ ครั้งหน้าต้องทำปูแห้งๆ เผ็ดไหม
อืม
อุ้ย
โอ้ยหวานครับพี่น้องกุ้ง แซ่บ
วันนี้ซื้อกุ้งแมคโครแต่เมื่อวันก่อนซื้อกุ้ง ข้างนอก
ยั่วๆเลยพี่น้องตัวใหญ่ๆเลย หนึ่งสองเพื่อพี่น้องครับ อืม
อืม ถ้าไม่ยอมกินปู
หืม
ทำไมไม่กิน
กินดิ เอาดิ กินด้วยกันนะเนี่ย
อ๋อ คนละตัว อยากกินกล้าม อยากกินกล้าม
เอาเอาไอ้นี่เป็นในครัวมาเดี๋ยวทุบให้
บอก
สากกระเบือ เดี๋ยวดิ
ไม่ตีพริก
นี่ไม้ตีพริกเลย
อืม
โอ้ยอีกเจ็กตัวกันนะพี่น้องกุ้งเอ้ยบ่แมนปลาหมึก
<laughs>
กุ้งมานะ
เอา ให้บนถึง
อืมขอโทษขออภัยพี่น้องครับ
<laughs>
อืม ยำกึดๆดีขนาด อืม
ไม่ยอมเอาตัวเล็กมา ตัวเล็กก็จะแบบอีก feel หนึ่ง ถ้าผัดน้ำมันจะอร่อยกว่าเนาะ
โอเคครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจเขยอีสานในเด้อครับพี่น้องครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ